ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Monster Hunter Rise Sunbreak อีกครั้งนะครับผม มาวันนี้ก็ กลับมา ไม่มีมอนสเตอร์ใหม่ๆเหมือนเดิมนะครับ แต่เราก็จะพยายามให้ถึง MR 100 นะครับ จะดูว่ามันมีตัวอะไรต่อ โอเคครับ เราเริ่มจากการมากินของอร่อยก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากันใหม่ ว่าจะไปลุยกับตัวอะไรนะวันนี้ครับ
All right, let's go.
วันนี้ผมเล่นค่อนข้างดึก อาจจะ ดูซึมๆไปหน่อยนะครับ ง่วงแล้วผม
Why, hello.
โอเค วันนี้นะครับ ที่จะมาลุยกันก็คือ
I pray that this calamity may soon come to an end.
อันนี้ลุยไป หมดแล้ว ไม่เหลือตัวอะไรแล้ว นะเป็นตัวที่เราไม่ค่อยได้สู้กัน ก็คือตัวนี้นะครับผม Chaotic Gore-Magala ครับ เป็นแบบ Afflicted ครับ ลุยเลย อ้าวยัง ลุยเลย 50 นาที
The tranquil days return to us shortly.
ไม่มี ใครนี่นะครับ เราจะเปลี่ยนอาวุธนิดนึงครับ ยังคิดว่ายังไงเขาก็น่าจะแพ้ มังกรป่ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ โอ้โห ซูมมาละ ซูมเยอะไปหน่อยฮะ โอเคครับ ไปดูเกาะกันก่อนนะครับ เกาะของเขาครับ ชาโอติก อันนี้เหรอ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ถ้าใช่เนี่ย มังกรแน่นอนครับ มังกรกับไฟ ไม่มีอะเนาะ น่าจะชาออสเกล กอมังกรล่าครับ น่าจะใช่แหละ
I'll be here when you need me.
กินแล้ว ปรับของแล้ว ทุกอย่างโอเคแล้ว ที่เหลือคือ โอ้โห มาเจอด่านที่ไม่ค่อยเจอครับ
Let's make the most of it.
จำไม่ได้เลยว่าเก็บอะไรยังไง ที่ไหน
All right, Minotaur. Our role today is to offer support, okay?
แต่ไม่ว่าเจอแบบไหนก็ต้องนี่นะครับ
I'll put my
แต่ก็ ต้องผ่านไปให้ได้เนอะ ไปโกโก อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยอยู่กลางฉาก เชียว
Now then.
ไปครับ
Really?
เดี๋ยวเก็บสีเขียวก่อนเหมือนเดิมเนาะ
Mine now.
All right!
โอ้ มีครู นิวครูนะครับ สำหรับ investigate ด้วย นี่ ไป แอนตี้ดอทหน่อย วันนี้ผมง่วงจริงจังนะ อาจจะดูซึมๆหน่อยครับวันนี้ <coughs> โอ้อะไรเนี่ยเพิ่งเห็น ไปลูก ค่อยปีนไปลูก ครบเลย สี่สีเลย แล้วก็วาสโทนะครับ ของ ฝากนักกอล์ฟที่ชอบนะผม มีไหม มีข้างบนหรือไหม อ้าว ต้องปีนขึ้นไปดูซะหน่อย โอ้โห เขียวชะอุ่ม ไปต่อครับ เก็บต่อ โอเค แล้วก็ทางโน้น น่าจะมี Snow Beetle เอาเป็นมัดนะครับ สีเขียวไม่ค่อยมีเลยครับ โอ้โหสีเขียว นี่ผมเดินมั่วนะ ผมบอกตามตรง โอ้ไม่ได้ใกล้ความจริงเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆขึ้น เดินไปหาเขาดีกว่าครับ อะไรเนี่ย สัญลักษณ์อะไรเนี่ย สัญลักษณ์แมวครับ ไปเราค่อยๆไปหาเขากันเถอะ ระวังทางต้องเจอบ้างหรอวะ อันนี้ไง สีเขียว โอเค ไปทางก็ดึงกลับสิ โอเคครับ โหไปสลึกเชียว ได้ ติดตามหามา ไม่ว่าเธออยู่ไหนนะครับ ฮึบ มา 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 อ๋อ ใกล้ถึงแล้วนะ อดทนนิดนึงครับ พูดให้ตัวเองฟัง ฮึบ
Mine now.
ดื่มไปเลยครับ ก็ขี่เพื่อนเราซิแค่นี้เอง ตะกัง อันนี้ก่อนเลย เดี๋ยวข้างบนก็จะมีของนะครับ แต่ว่า ช่างมัน ตัวอะไร เหมือน <coughs> เหมือนเอามือปิดตานะเมื่อกี้ นี่จ้า ตัวใหญ่มากเลยครับผม นี่จ้ะ ง่ายง่ายไงครับว่าไงครับ ขอชาร์จโลกก่อนเลย อะไรอ่ะ <coughs> ดูเขาไม่ค่อยแต่อันนี้เท่าไหร่นะครับผม เอาแล้ว เขาก็ชาร์จครบเหมือนกัน เขาก็ชาร์จครบเหมือนกัน
Angry is an understatement.
นี่ไงแล้ว โอ้โหโดน นี่ไงมองไม่ค่อยเห็น แต่ก็ไม่สนใจ มีอะไรไหมล่ะ โอ้โห ขอหนึ่งให้ โดนไปนิดนึงครับ แต่ก็ได้อยู่ เขาก็ได้เราเหมือนกัน ขอกินข้าวก่อนลูก ใจเย็นลูก นี่ นี่
I needed that. Appreciated.
มันเมื่อแพ้ มันก็ต้องโดนไปเต็มๆเลยวะ โชะเชะโชะโอ้หลบหลบ ไม่ใช่ Elder Dragon ก็ต้องโดนพิษคิวโร่ไป นี่ไง นี่ไง
By the power of Kamura!
มาเจอกันตามนั้นไหม ไอ้เจอตามนัดนะครับ พันพันพัน มันพันหรือร้อยวะร้อยมั้งไม่พันหรอก พันก็แรงไป อะไรท่าอะไร อ้าวไม่โดน ไม่โดนนะเราอ่ะ
Mr. Monster, meet Mr.
ตุ้มตุ้มตามตามไม่โดนพอการชีวิต เดี๋ยวนี้ผมไม่กระเด็นแล้วเหรอ เออ 1,300เลย ไม่ได้ตั้งใจจะตัดหาง ตุ้ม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  บินหนีเปล่า
We have to go after it!
โอเค เปิดได้สวยนะครับ ไม่ค่อยโดนอะไรเท่าไหร่
Now's my chance!
โอ้ยลืมใช้ระเบิด นี่เลย นี่ นี่ ไหนก็ไหนแล้วครับ อะไรวะเนี่ย
This is heavy.
โอ้ย วางเลยลูก ไม่ได้เวลามาทำจ็อบนะครับ เออ ดีมาก ไปต่อ ไปต่อลูก
Let's go!
อื้อหือ กินสตามิน่าให้เต็มนะครับ ต่อสู้ได้ง่ายหน่อย ตื้อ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 อ้าว ไม่ได้เก็บของ Anomaly เลย เฮ้ย เสียงมันใกล้ๆจัง นี่จ้ะ มองไม่เห็นหรือเปล่า <coughs> อีกพันกว่า มันตัวใหญ่จริงเว้ย อืม อืม อืมอืม อือหือ โอ้ยมึนเลยครับ
Gonna be fine.
ขอบคุณครับ โอ้ยหลายจุดเลย อืมอืมอืม กันเอาอ่ะ กันเอาสิหนึ่งสองสาม นี่ เรียบร้อยครับ ขออีกทีหนึ่งนะ อืม มันไม่จำเป็นต้องโดนก็ได้แต่โดนก็ดี แต่โดนหมากัดโดนหมากัด โดนตัดหางไปแล้ว100 100 100นะครับไม่1,000 1,000ก็เกินไป เหมือนแกล้งเขามากเลย แกล้งเขาเกินไปวะเนี่ย อาจจะต้องขออภัยนะครับที่ บางฉากอาจจะเห็นอะไรไม่ชัดเลยครับเพราะตัวมันใหญ่เกิน เราก็ซัดรัวด้วยไงภายในน่ะ อ้าวเฮ้ย อ้าว แปลงร่างเฉย อ้าวไหนจะแปลงร่างแล้วคุณเนอะเอาให้มันนี่หน่อยได้ไหมโอ้โหยศเดียวเว้ย โอ้ย ตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามไม่โดนอีก อือหือตัวมันใหญ่จริงๆตัวนี้ มัน เข้ามือเหลือเกิน อือหือโอเคหาไม่ได้ มันอยู่ไหนวะเนี่ยมันตัวมันใหญ่เกินอ่ะ โอ้โหโดนอัดกลางอากาศ กินสิ มา ถึงว่าต้องใช้แล้วมั้ง ขอเขาอยู่นิ่งๆเถอะ โอ้ยหนีเหรอ มาสิ เหมือนรู้เลยครับ ทำไมทำตัวแบบนี้ ทำไมถึงทำแบบนี้ นี่ไง โอ้ยโดนเลย มึนเลยครับโดน โอ้ย หูมา ปิ้งมา เอ้ยโดนไหมไม่โดนหลบได้พอดีแล้วก็กระโดด เฉาะหัวมันไม่โดนอีก หนีไปแล้วครับ
You need to recover.
กิน โอเค โอเค หาย ไปต่อ เสียดายไอ้นี่จังเลยครับ อะไรนะ บลัสโฮนะครับ มันเยอะมากเลยนะ เอาลงมา ลงมาอยู่ตรงนี้ เอาเหล็กสังเวียนแค่นี้ก็ได้วะ เห็นแค่นี้ก็ หมอย่านวะ มาเลยวะ เออ อ้าว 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 ใกล้ๆแบบนี้ดีชอบ ชอบเลย ยังไม่ได้ ขัดดาบเลยกู มัน รีบมา มาขั้นสองเอา บันไดขั้นเล็กก็มา เออ มา มา เอาให้มันซึมไปดิ มันทำอะไรของมันเนี่ย
I've come up with a good idea.
มันรู้หรือเปล่าเนี่ยว่า ผิดสังเวียนแล้วโว้ย
The best.
มา เจอกันนะ
That's my buddy.
ไงล่ะ ทีมก็เลยร้องไห้เลยเห็นไหม
Excuse me for a moment!
แล้วทำอะไรกันนะ ขึ้นไปสิ เออ ไม่ทำเป็น มา โอ้ย
Sorry to keep you waiting.
เจอใครใครเจอใคร มีคนขี่อยู่ครับ นี่จ้ะ เดี๋ยวเรารอเขาล้มนะครับ แล้วค่อยซ้ำครับ ใครล้มใครเนี่ย อีกทีนึง ขอหนึ่งทีมันต้องได้ ของมันต้องได้จริง อะไรไม่รู้แล้วงงหมดแล้วครับตอนนี้ ไม่สนใจแล้ว ตัวใหญ่ แล้วทำไม โอ้โห อ้าวหือ อะไรเนี่ย อยู่ในข้างหลังได้ไงวะเนี่ย
You're gonna be fine.
อ๋อ มาอยู่ข้างหน้าแล้ว
I
ตัวมันใหญ่กระโดดไกล อะไรกันนักหนา อือหือ อือหือ นี่ หางมา เอาเลยมา มันต้องโดนอ่ะ เออ มันตัวใหญ่ดีชอบ
All reliable as always.
อือหือ มาครับ มาครับ ว้าว ตัวใหญ่แล้วก็ฟันไม่โดน โอ้โห โดนจนได้ มาเดี๋ยวมา ชาเบต ได้ด้วย โอ้โห ถึงจะล้มแต่ก็ได้ อือหือ มันกระโดดไปกระโดดมา ไม่ไหวแล้วเว้ย มันหายไปไหนเนี่ย อือหือ มา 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 มาระเบิดกันให้ หางไว้ดิหางไปดิ เอามาถึงก็ต้องเอาหัว นะครับ เพราะว่าเข่าเขาดี โอ้ยกระเด็น โอ้ยแล้วมึนด้วย มีสิทธิ์ตายสูงสูงส่งส่งเลย โอ้โหโคตรขอบคุณคุณไอ้นี่เลยอะ เดี๋ยว มันไม่กินวะ เนี่ยไม่กินแก กินดูวะ ขอบคุณคุณหมาเรานะครับ โอ้กระเด็นกระเด็นแล้วมึนครับ เจอท่านี้ โอ้ อยากจะล่วงลงไปเลยครับ เอาปีไม่ไหว กินก่อนกินก่อนเพื่อความใจเย็น
You're the best, pal.
อ้าวมีหมูครับ ดีมาก เราทำใจเย็นก่อนนะ โอเค เหนื่อย ตัวมันใหญ่เกิน เขาอยู่ข้างบนใช่ไหม ไม่รู้อะ ไปก่อนลัน อยู่ข้างบน ก็ปีนเลยสิปีนเลยสิ ชึบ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  นี่ไงนี่ไงเขาก็อยากได้ หางก็อยากได้ อืม อืมอือหือ อืมอือหือ ว่าไงครับผม แต่ผมอะ ซัดรัวเลยนะผมไม่สนหรอก มันไม่ใช่เวลาจะมาสนเขาก็เก็บของไม่ได้คิดจะเปลี่ยนเกาะโว้ย อือหือ อืม เอาจะหนีอีกแล้วจะหนีอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้โดนหน้าเต็มๆใช่ไหม ไอ้โกรธจริงป่ะเนี่ย ขอดูท่าใหญ่หน่อยดิเฮ้ย โอ้ นี่เป็นไงล่ะ มันอยากให้ได้เป็น 1,000 1,000 จริงๆเลย นี่ไงนี่ไงนี่นี่เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหเต็มเต็ม กินข้าวเลย มาสิมา มาเจอ3นัดหน่อย โอเค โดนอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย งงฉาก โอ้โห ดีนะที่ไม่ใช่เรา เอามา หลบมา ตัวใหญ่ ถ้าไอปีกมันก็ยาวเหลือเกินครับ มองยาก โอ้ย โอ้โห กระโดดหลบไปข้างหลัง เราท่าใหญ่ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่โดน ไม่โดนอะไรเลย อ้าว มาใกล้ๆให้ฟัน ขอบคุณนะครับ ชาร์จด้วย เอ้ย กระเด็นคู่เลย มาดิ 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 การพอดี อืม อืม มึน มา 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 โอ้โห หลบกันมัน หลบกันมันเหลือเกิน การพอดี เราก็ไม่เติมพลังเหรอ เติมหน่อยก็ดีนะเนี่ย มันโดนทีเดียวตายเนี่ย เออ มา พักกันหน่อย ไม่ได้หนีด้วย อ่ะ ไหนๆก็ไม่สนใจแล้ว
Let's make haste. Where's it going? Where's it going?
โอ้โห มันไกลไปหน่อยครับ ดีมาก ไม่รู้ใครทำแต่ดีมาก มา นี่ไง โอ้โห เจอท่าใหญ่
You're the best, pal. I hate to ask, but will you wait for a moment?
ปิ้ง โอ้โห เติมพลังโคตรเยอะ นี่ไงเรา มาใช้ท่าใหญ่กันเถอะ อย่างเงี้ยเหรอ ล่วงสักที ตุ้ม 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 เขารู้อยู่แล้วอะ
Sorry to keep you waiting.
ใครมาอีกอะ ตัวเดิมเอามาอีกแล้ว ได้ไงวะ อ้าว ใครล่วงวะเนี่ย ล่วงไปดิล่วงไปดิล่วงไปดิไม่ได้ตั้งใจจะมาข้างหลังนะจ๊ะบอกก่อน ช้าหนึ่งทีแล้วก็หลบคุยแล้วเนี่ย
I'll let you go for now. Mr. Monster, meet Mr.
อือหืออือหือ อ้าวล่วงเลย บินแล้วล่วงเลย โอ้โหใครล่วงกันแน่นี้ นี่ไหนนี่ไงนี่ไงหน้าตาก็ต้อง ดีด้วยนะโอ้ย ดูเขาช้าๆดูเขาช้าๆขอซัดหน้าหนึ่งทีไม่ให้อีก โอ้ยเป็นดวงล้วนๆ
I owe you one. Thanks very much.
นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะเออมาเลย
Show Duke and Move
ขอหนึ่งทีเถอะ มันตรงไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ย โห อะไรวะเนี่ยตัวมันใหญ่เกินไปจริงๆครับโอ้ย
That's my bud.
ไม่โดนอีก กระโดดไกลสุดแล้วเนี่ย เออมา โอ้ยโดนอะไรเนี่ย โอ้โหใครทำให้ไม่รู้อะงงหมดแล้วเนี่ย นี่เป็นตาแรกครับที่ผมงงทุกอย่าง นี่เลย นี่จ้ะ โดนครับ ใครจะอ่างกูขึ้นอยู่แล้วล่ะ ขอชนก่อนเลยหนึ่งทีสองทีครับ
Monster, you mean
สามที เอา ขวานจามเอาขวานเอาไม่เข้า ต้องใช้ภาพ Bird Eye View ครับเมื่อกี้ กระโดดกลับไป ฟัน โดนเสียง มา ไม่สนนะซัดรัวครับตอนนี้ กระโดดหนึ่งทีสองที อะไรทำท่าอะไรเนี่ยฮะ ต้องเจอท่าผมบ้างเราไปข้างหน้าไปเออมา แข็งแข็งแข็งนักใช่ไหมกลางวันทำเป็นแข็งนัก อือหือ นี่ไงเราแข็งปะล่ะแตกเลย มันก็ต้องแตกอยู่แล้วนะเออไปไปหนีไปไม่หนีด้วยโอ้โหกระเด็น มาเรามาพักกันหน่อย
Thank you.
ไม่ต้องกินละ
I needed that.
ร้องไห้ร้องไห้เก่งนะเรา โอ้โหเป็นไงล่ะโคตรเท่ครับ โคตรเท่เลยเมื่อกี้
Here we go.
โอ้โหจะได้ทวิชอนเขาไหม โอ้โหเดี๋ยวนะ ขอไปเปิดไอ้ นี่ด้วยได้ไหม เออมาปึ้ง ขอหนึ่งที โอ้โหตายแบบโคตรมันเลยครับตัวมันใหญ่แบบ
We did it?
ต้องขอโทษด้วย ครับอาจจะมองอะไร
What did you think of Final Day today, Hinoa?
ไม่ค่อยเห็นแต่ว่า ตัวเขา ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
I thought you were amazing. You make me proud to be your sister.
Have we here?
ก็เลยจะอะไร ยากนิดนึงมองเห็นยากแต่ว่า
Both of you were amazing. You've inspired me to work harder.
มันมากเลยครับ โอ้ใช้เวลาเกินไปเยอะเลยเนี่ย
Love you, buddy.
หมดแล้วครับโอ้โห โอเค ครับจบแล้วนะครับกับ
Not too bad, huh? And I've still got room to grow.
ชาว ติ กอมากาล่าใช่ไหมใช่แหละ ไม่ได้จำชื่อมานะครับ ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี โอเคของก็เยอะอยู่นะครับ แรงขึ้นไป84แล้วครับผม จบแล้วนะครับผมสำหรับกอมาคาร่านะครับ มีคนอยากคุยกับเรา ใช่ อ๋อ good news อะไรกัน
Hey there.
ขอบคุณมากเลยนะ เราไงต่อ มีวิธีเกตต่อ ได้ material ใหม่
See you next time.
ๆ เหมือนจะมีอัปเดต material นะ ครับ
Hey, how's it going?
ซึ่งก็ไม่รู้อยู่ดีหรอกว่ามัน ได้อะไรมาครับ Wind Dragon Sapphire หรอ มีอะไรที่เราอยากได้ไหมมันทรอสเมนทัล ดูแล้วก็ของเดิมๆนะครับ อาจจะเป็นพวกนี้แหละที่แบบเราจะเป็นต้องใช้ในการอัปเกรดในช่วงแรกนะครับ นอกนั้นก็ วะ
I guess you could say I'm the lone wolf type.
ผมว่าอันนี้
I'd rather do things at my pace. But when it comes to any experiment, it's hard to be successful without somebody else's help.
โอเคครับ
All right, bye.
แล้วก็มาดูกันว่าจะพอได้ดาบของเขาหรือเปล่านะ
How are things?
ผมจำได้ว่าผมก็อยากได้ดาบเขา อยู่นะ
Let's get you fixed up then, shall we?
ชาโอติกต่อเลยหรือยังซูเมโทบิดากอนเพลียงทำไมต้องทำเป็นอะไรเอ่ยด้วยสโคนเห
I'll put everything Master Hammond taught me to good use.
รอ
I can swing whatever you need.
เจอแล้วครับ อ๋อ เราได้ดาบเขามาแล้วปะอ๋อ นี่ อันนี้นะครับ ขาด Contrary Scale น่าจะเป็นของหายากสุดของเขา เราก็ต้องเอาอันนี้ด้วยนะ อันนี้ก็ขาด Magala Sensor 2 อัน เราก็จะได้ดาบ อันนี้ 30 20 อันนี้ อะไรคือลบ30 15 วะ งง โอเค ไม่มีอะไรสำคัญครับ ก็
Bye now.
วันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมากครับผม แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ช่วงนี้น่าจะทำให้MR ครบ 100 ไปก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเจอตัวอะไร บ๊ายบายครับ